ดีไซน์อะไรเฮ้ยดีไซน์เจอสัตว์ประหลาดเฮ้ยเร็วน้ำมันแล้วดีไซน์เจอสัตว์ประหลาดอะไรวะอะไรวะ เอ้า ก็คิดว่าสัตว์ประหลาด ที่ไหนได้ สัตว์เถาวัลย์
ใครไม่นั่ง
น้ำเหนือเจออะไรหรอ
ไม่นั่งไง
เจออาวุธเหรอเฮ้ยอาวุธอันเล็ก
ยิงได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนแม่เจอ รถ เฮ้ยใช่ไหมช่วยกันดูสิ
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
อยู่ข้างล่างนู้นนะใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเร็วทุกคนไปเร็ว
ไปเร็ว
ดีไซน์ทีวี
เฮ้ยทุกคน เช้าแล้วทุกคนตื่นแล้วตื่นแล้วทุกคน ตื่นตื่นตื่น ไปทุกคนเช้าแล้วเฮ้ย item ของเรามาเอามีดมาเอามีดมาฉันถือเองมันอันตรายนู่นนู่นยากันยุงไฟแช็กขวดนมขวดน้ำน้ำมันเอาไปให้หมด item ของเรา เราต้องพกไปด้วยนะเพราะว่า
ฉันเอามาแล้ว
เราไม่รู้ว่าระหว่างทางเราจะเจออีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไม่มีกินน้ำเหนือไปเอาน้ำใส่ถุงเร็ว พกไปให้หมดเลย
ตอนนั้นหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วเหรอ
ใช่
ไปโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาทางออกป่ากันไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมระหว่างทางเราต้องหา item ที่จำเป็นด้วยนะรู้ป่ะ ไปทางนี้ละกันไปทางไหนดี
ทางนี้
ฮะไปทางนี้เนาะไป เราเอาใบตองไปด้วยไหมเอาใบกล้วยไปด้วยไหมสักอันนึงเผื่อไปไว้นั่งไงตอนพักไปถือไปถือไปถือไปอันนึงอันใหญ่ๆ ฮะ โอเคลากไป ไปทุกคนมาทางนี้ดีไซน์มาทางนี้
มาด้วย
ไปเร็ว เช้าแล้ว
ช่วยฉันเจอ
เจออะไรอีกวะ ฮะ
มะม่วง
ไหน
ก็อยู่ตรงนั้นได้ไงก็ไม่รู้
ไหนอะยังไม่เห็นเลยดีไซน์แล้ว
ไม่เห็นอ๋อเห็นละ
ฮะ
อ๋อเห็นละ
เจอ item อีกแล้วเหรอ ไป อุ้ยหิวกันหรือยัง
ยัง
ยังไม่หิวใช่ไหมถ้าหิวเรายังมีอะไรนะมาม่าถ้วยไฟบะหมี่กึ่งสำเร็จถ้วยไฟอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปกินระหว่างทางตอนที่หิวดีกว่าเพราะว่าเรามีน้อยเราต้องเก็บรักษาไว้ ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรบ้างวันนี้จะเจอทางออกป่าหรือเปล่า
นี่
เฮ้ยอะไรน้ำเหนือ
มะม่วง
เฮ้ยมะม่วงเฮ้ย
มันหวาน
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
แขวนอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
มันหวานไหมเนี่ย
เอ้า ต้นมะม่วงก็ไม่ใช่มีมะม่วงมาแขวนอยู่เฉยเลย
ต้นยาง
มันแตกเลยนะมน
พระเจ้ามาให้
โอ้พระเจ้าจอร์จส่งให้อยู่แล้วพระเจ้าจอร์จนี่ช่างรู้ใจเราจริงๆ
พระเจ้าเขา
<laughs> ไป มีอะไรอีก
พระเจ้ารู้ใจนะกุ้งด้วย
รู้ว่าอยากกินมะม่วงเหรอ
ว่าอยากกินแตงโม เจอแล้ว
เจออะไรอีกอะ
นั่นไง
ไม่เจอดีจังเอ้าเหยียบ
น้ำหนาไม่เจอโคตรเยอะ
มันเดินนำหน้าเราไง เฮ้ย หิวข้าวแล้วเนี่ยเร็วน้ำเหนือ ตื่นเช้ามาไม่ได้กินอะไรเลย
นี่
เจออะไร
มาด้วย
ฮะ ดีไซน์อะไรเฮ้ยดีไซน์เจอสัตว์ประหลาดเฮ้ยเร็วน้ำมันแล้วดีไซน์เจอสัตว์ประหลาดอะไรวะอะไรวะ เอ้า ก็คิดว่าสัตว์ประหลาด ที่ไหนได้ สัตว์เถาวัลย์
ใครไม่นั่ง
พักกินของกันตรงนี้ก่อนเถอะ
อะไร
นั่งพักกินของกันตรงนี้ก่อน
นั่งพักกินของตรงนี้กินอะไรอ่ะเฮ้ย
นี่ไงฉันเจอแตงโม
แตงโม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 ลูกโตๆใหญ่ๆ
เจ้าเหารู้ใจนะกุ้ง
พระเจ้าจอร์จของฉันมันคือพระเจ้าจอร์จเอาแตงโมมาเขารู้ว่าฉันอยากกิน
เจ้าเหา
โหตื่นมาไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยหิวก็หิวมาวางนี่มาวางนี่
ฉันกินเลย
เมื่อวานนะกุ้งก็ไม่ได้กิน
เฮ้ยเราล้างมือก่อนล้างมีดฮะ
เมื่อวานนะกุ้งก็ไม่ได้กิน
เมื่อวานก็ไม่ได้กินฉันนอนท้องร้องจอกจอกจอกทั้งคืนเลยอ่ะเพราะเธอได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
โคตรดัง
อ่ะต้องล้างมีดก่อนเอาน้ำล้างให้ฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะผ่าแตงโมให้พวกเธอกิน นะ
น้ำก๊อก
เฮ้ย หิวไหมอ่ะกินแต่แตงโมพอไหมหรือว่าจะกินบะหมี่ถ้วยร้อน
แล้ว
พอแล้วเนาะกินแตงโมก่อนเนาะแล้วเราเดินหา item ต่อไปเนาะ ไปเผื่อจะเจออย่างอื่น แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องหาทางออกป่าให้ได้
ฉันหยิบอันนี้มาด้วยอ่ะ ฉันหยิบอันนี้มาด้วยทำไม
ไม่เป็นไรเราเป็นพวกรักโลกไม่ทิ้งขยะไปที่ไหนก็เก็บขยะกลับบ้านด้วย อ่ะเดี๋ยวฉันผ่าแตงโมพวกเธอกินก่อนนะ
ยังไม่รู้เลยจะได้กลับบ้านมันร้อนไหมอ่ะ
ไม่รู้จะได้กลับวันไหนเนี่ย เป็นไงดีไซน์แตงโมหวานไหม
หวาน
น้ำเนื้อหวานไหมโอ้ ได้กินแตงโมแล้วชื่นใจเนาะน้ำมนต์เนาะ ค่อยยังชั่วเพราะว่าตื่นมาเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยไงอ่ะกินแตงโมเพิ่มพลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินสำรวจต่อหา item ต่อเผื่อจะเจออะไรเผื่อจะเจอของกินอีก
นักกุ้งยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวพักกินก่อนโอเคอ่ะพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวเราเอาใบอันนี้ไว้นี่ก่อนนะ
โอเคไม่เอาไปแล้วใช่ไหมใบตองอ่ะ
แบบไป
โอเคไปอิ่มแล้วใช่ป่ะ
ใช่
แตงโม
ถือน้ำเฮ้ยแตงโมแตงโมเหลืออยู่แตงโมยังเหลืออยู่น้ำมนต์ถือไปด้วยเดี๋ยวไปกินระหว่างทางฮะ
ฉันเปื้อน
เพื่ออะไร
ปากฉันเปื้อน
<laughs> ไปแตงโมเอ้ยน้ำมนต์ยังกินไม่หมดน้ำมนต์เดินกินไปด้วยละกันไป มา
ฉันกินหอม
ไปทางนู้นกัน
ไป เฮ้ย สังเกตด้วยนะว่าทางออกอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยฉันเจออะไรสีฟ้าฟ้า
ฮะ อะไรสีฟ้า ไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นปืนเลย
เฮ้ยอะไรหรอฮะจริงเหรอ
ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ย อาวุธ เฮ้ยเราเจอ item อาวุธแล้วตอนนี้เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เมื่อกี้ฉันเจอ item อะไรไม่รู้
ในป่านี้มันมีสัตว์ประหลาดอะฮะ
เมื่อกี้ฉันเจอ
เฮ้ย
item อะไรก็ไม่รู้สี
ทำไมมันมีปืนนะอย่าบอกว่าในป่านี้มีสัตว์ประหลาดมีตัวประหลาดนะ
เขียวๆ อยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยเรารีบไปดีกว่าไปเร็วเกิดมีตัวอะไรโผล่มาเพราะว่า
ฉันลืมไปแล้วว่ามันอยู่ไหน
เมื่อวานเราไม่เจอ item อาวุธนะทำไมวันนี้เราเจอ item อาวุธแต่เมื่อคืนตอนเรานอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แต่เรารีบไปดีกว่าเพราะว่าป่าโซนนี้เรายังไม่ได้มาไง เผื่อมันเกิดมีตัวอะไรโผล่มา นี่น่ากลัวมากเร็วทุกคน ไปเร็ว เร็ว เร็วน้ำมนต์
ฉันซิลอยู่
ดีไซน์มีอาวุธดีไซน์ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะ
เฮ้ยแต่มัน
มีตัวอะไรโผล่มาดีไซน์ต้องจัดการเลย
ไม่ออก เดี๋ยว
ไปเร็ว ทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ย
ฉันเจอปืนแล้ว
ฮะ
อยู่นู่น
ไหนอะ
เฮ้ยอะไรเจออะไร
ไม่เห็นมีอะไร
ไปดิไปดิไปดิ
ไหน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเรา โอ้ยระวังระวัง
รถมันเกือบลื่น
ลื่นลื่น เจออะไรอีก
ไหน
น้ำเหนือเจออะไรหรอ
ไม่นั่นไง
เจออาวุธ
เจออาวุธเหรอเฮ้ยอาวุธอันเล็ก
ยิงได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เผื่อมีตัวอะไรโผล่มาเอาไว้สู้กับมันเฮ้ยไปเร็วไปเร็วทุกคนไปทางนี้ดีกว่าทางนั้นมันขึ้นที่สูงเรามาทางที่ทางต่ำดีกว่าเผื่อว่าจะเป็นทางออกดีไซน์ เนี่ย ตรงนู้นมันสูง เฮ้ย เฮ้ยทุกคนแม่เจ
เจออะไร
อรถ เฮ้ยใช่ไหมช่วยกันดูสิ
รถ ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
รถ
อยู่ข้างล่างนู้นนะใช่ไหม
ใช่
ใช่
เฮ้ยเร็วทุกคนไปเร็ว
ไปเร็ว
รถไฟเหรอ
เฮ้ยเร็วทุกคนเราเจอรถแล้ว เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงทางออก
เฮ้ย
เฮ้ยเจอรถแล้วโชคดีจังเลย เจอรถแล้วเร็วเฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ยไหนดูดิมีกุญแจไหม
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีกุญแจ
อะไรนะ
ไม่มีกุญแจ
ทำไมมันได้
แต่มีน้ำมันอยู่
เฮ้ย ไม่มีกุญแจจะไปได้ไงคันนี้ล่ะ เฮ้ย
ไม่มี
คันนี้ก็ไม่มีกุญแจ มีเสื้อมีอะไรผ้าอยู่เต็มไปหมด
คันนี้ก็ไม่มี
เฮ้ย ทำยังไงดี เฮ้ยแต่มันมีเสื้อมีของมีกระเป๋าอยู่หน้ารถนะ
อาจจะมีคนก็ได้
เฮ้ย เนี่ยมีของเต็มรถเลย
เอาวางไว้ก่อน
ใครมาหรือเปล่า
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีความหวังมีรถจอดอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่ามีคนมาถูกปะ
ใช่งั้นเรารออยู่ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
ใช่
งั้นเรารออยู่ตรงนี้ดีกว่าเผื่อเจ้าของรถเขากลับมาเราจะได้ขอเขาติดรถออกไปด้วย โอเคโอเคนั่งรอนั่งรอนั่งรอไปไปเก็บของเก็บของนั่งรอนั่งรอนั่งรอ